นี่ก็เป็นอีกมุมหนึ่งเจ้า
เป็นวันที่ 3 กรกฎาคมนะครับก็
มาตักบาตรสถาปนาวัน
โรงเรียนนะครับก็ได้บริหารงานมาในจำนวน
ครบรอบ
เป็นเวลานะครับ
54ปีของโรงเรียนบ้านสักทุ่งเจ้า
54 ปีนะครับ ตอนนั้นนะครับก็ถือเป็นบุญกับพ่อแม่พี่น้องเขานะครับ
ทำบุญกุศลไปให้บรรพบุรุษ เจ้า
ก็ได้ออกมาทำบุญใส่บาตรกัน
ทำบุญตักบาตร
ในช่วงเจ้าวันนี้นะครับก็อดเอานะครับห้องก็ไปยาการแล้วนะครับ ทางแต่ละคนนะครับก็มีการมีงาน
ทั้ง ผอ.มีทั้งผู้ใหญ่บ้านกำนันมีผู้ช่วย
ที่จะต้องนะครับไปเนี่ยนะครับ เดี๋ยวให้ตังผู้ช่วยบรรทายวิดีโอตัวนะครับ
ชาวบ้าน
เดี๋ยวผมจะส่งงานไปให้ตังปุ่นนะครับ เพราะว่า มันเป็น หมู่บ้านอย่างยืนนะครับ ส่งงานเข้านะครับบ่ว่างาน ตังบ้านก็ดีตังวัดนะครับตังโรงเรียนนะครับ
อันนี้เป็นมุมของตลาดสดบ้านสักทุ่งเจ้ามุมนี้เป็นมุมตลาดสดของบ้านสักทุ่ง
ก็ ผู้นำนะครับก็จะได้มีเข้าไปมีส่วนร่วมกันหมดนะครับ ทุกๆหมู่บ้านนะครับแต่ละผู้นำนะครับ
เป็นมุมของตลาดสดของบ้านสักทุ่ง
พร้อมกับชาวบ้านนะครับ ในแต่ละหมู่บ้านนะครับ ครับก็คงจะมีนะครับ เรื่องที่ประชาสัมพันธ์แจ้งให้กับพ่อแม่พี่น้องนะครับได้ รับรู้รับทราบกันนะครับ
กันเจ้า เดี๋ยวใส่แล้วเดี๋ยวจะ
ไหนแต่คนสุดท้ายที่ต้องบอกคน
ยิ้มเอานะแม่กันแล้ว เออนะ เจ้า
นี่ก็ ใจแล้ว
วันนี้มาทำบุญตักบาตรกัน
เอาปะกูถ่ายรูปพี่กิม ได้อานิสงส์จากเก้เหมยไปหรอกเดี๋ยวเราไปใส่กินใส่กินหมด เท่บอกเท่บอก
ไปกันกับเจ้า
เอาไปกินข้าว
นี่นะ บาตรเจ้า ตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งของโรงเรียน เจ้า โอ้ตังติดค่ะ กำแก้วกันแล้วสิ เจ้า เดี๋ยวก็ ฮับปอนเจ้า เดี๋ยวจะฮับปอน เดี๋ยวสมาเดี๋ยวอยู่ใกล้ๆพระกันมัน <laughs> มากันอยู่ใกล้ วันนี้เราจะมาฮับปอนเจ้า ฮับปอน
ขอเป็นพ่อสงฆ์เด้อ
สาธุ